สวัสดีครับ เรามาอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง กันหน่อยดีกว่านะฮะ ประจำวันพฤหัสที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะฮะ ก็เหลือเวลาก่อนที่จะตลาดตลาดปิดอีกแค่ประมาณ สอง สัปดาห์เท่านั้นเองครับ มาดูกันว่าตอนนี้แต่ละสโมสรเปิดตัวใครกันไปบ้างแล้ว เริ่มกันที่ไอเป็นใหญ่อาร์เซนอลครับ ตอนนี้ได้มาทั้งหมด สี่ คนนะฮะ กองหลัง สอง ก็มีนูโน่ ทาวาเรสจากเบนฟิก้า แล้วก็เบนไวท์จากไบรตัน ส่วนมิดฟิลด์ก็มีอัลเบิร์ตแซมบี้โลคอนกาจากอันเดอร์เลต แล้วก็กองหน้าดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีจากฟูลแลมอย่างมิก้าเบียเรสนะฮะ ส่วนนักเตะที่ย้ายไปและคุ้นหูก็จะมีดาวิดลุยส์ครับ ถูกปล่อยตัวออกไป ดินอส มาวาโพนอสครับ ไปอยู่สตุตการ์ดแบบยืมตัว ดานิเอลโอเยโกเคไปอยู่เบรนท์ฟอร์ด มาเทโอกุนเดลซี่ย้ายไปอยู่กับมักเซยแบบยืมตัววิลเลียมซาลิบาครับไปอยู่กับมักเซยแบบยืมตัวเช่นกัน แล้วก็โจวิลล็อกครับย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลแบบถาวร มาที่สิงห์พยองแอสตันวิลล่านะฮะ ก็ตอนนี้กองหลังได้มา สาม คนก็จะมีแอชลีย์ยังจากอินเตอร์มิลาน จอร์จเฟนี่ครับเป็นดาวรุ่งวัย สิบหก ปีจากฟลีตวูดทาวน์ แล้วก็แอ็กเซลโตเซเบ้ไปยืมมาจากแมนยูไนเต็ด กองกลางมี สี่ ตัวตอนนี้มีเอเมเลโนบูเอนเดียครับไปซื้อมาจากนอริชซิตี้ ฟินอาซาร์ดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีจากเวสต์บอม ทิมอีโรบูนามครับมาจากเวสต์บอมครับดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีนั่นเอง แล้วก็ลีออนไบลี่ครับย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะ ส่วนตัวรุกแล้วก็กองหน้าครับมีแดนนี่อิงครับย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็คาเลบชูวุกเมกาเป็นดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีมาจากนอตแฮมป์ตัน ส่วนนักเตะที่ย้ายออกไปและคุ้นหูก็จะมีอาเมดเอลโมฮาเมดีครับถูกปล่อยตัวไป ทอมฮีตันครับย้ายไปอยู่กับแมนยู แล้วก็แจ็คกิลลิตไปอยู่กับแมนซิตี้ ไปต่อที่น้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดครับได้นักเตะมาเพียบเลยนะฮะผู้รักษาประตูครับมี สอง คนก็คือแมทธิวคอกครับดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีมาจากวิมเบิลดัน แล้วก็อาวาโลเฟอร์นันเดสครับคนนี้ยืมมาจากฮุเอสกากองหลังครับก็ได้มา สี่ คนตอนนี้ก็คือดานิเอลโอเยโกเคครับมาจากอาร์เซนอลครับเป็นดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีจูดลัสเซลฮะดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากคริสตัลพาเลซคริสตอฟอาเจอร์ครับคนนี้ย้ายมาจากเซลติก แล้วก็ทางนิโคโจนครับคนนี้ย้ายมาจากทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะฮะส่วนมิดฟิลด์ครับ สี่ คนก็จะมีดอมเจฟฟี่ครับมาจากซาลิสเบอร์รี่ครับเป็นดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีแฟรงค์โอเนียกาครับมาจากมิดเทแลนด์ ไมเพิร์ดแฮร์ริสครับคนนี้เป็นดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีมาจากเชลซีครับแล้วก็ยูอันวิสกาครับย้ายมาจากลอริยงนะฮะส่วนตัวรุกครับหนึ่งคนเป็นดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีนาธานยางคูมครับมาจากแลนเจอร์ส่วนนักเตะที่ย้ายไปและคุ้นหูก็จะเป็นเฮลิกดาวสกาครับย้ายไปอยู่กับมิดเทแลนด์ มาดูที่ไบรตันครับผู้รักษาประตูก็ได้มาคนหนึ่งฮะเคลเชอร์เพนครับมาจากอาแจกแล้วก็กองหลังยังไม่ได้ฮะส่วนมิดฟิลด์มา สอง คนแกรี่ดิกเกอร์จากคิวมานอกแล้วก็อีนอกเอ็มวีพูครับมาจากเรดบูลซาลซ์บวกนะฮะส่วนตัวรุกมา สอง คนก็คือเจเรมี่ซาเมนโตจากเบนฟิก้าครับเป็นดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีแล้วก็ดาวเตะชาวญี่ปุ่นอย่างคาอุรุมิโตมะมาจากคาวาซากิฟอนทาเล่นะฮะแล้วก็มิโตมะเนี่ยจะต้องไปยืมตัวกับทาง Royal Union Saint Gilloise ครับผมในเบลเยียมนะครับผมแบบยืมตัวในฤดูกาลหนึ่งฤดูกาลส่วนนักเตะคนอื่นที่ย้ายออกไปที่คุ้นหูก็จะมีเบนไวท์ไปอาร์เซนอล อาลีเลซ่ายันฮันบากจะไปเฟยนูร์ดแมตต์ไลอันไปโซเซดัดเบอร์นาโดไปซาลซ์บวก แล้วก็ดาวิพอปเปอร์ไป พี เอส วี เบิร์นลีย์ครับก็ตอนนี้ผู้รักษาประตูได้เวนเฮนเนซี่มาจากคริสตัลพาเลซกองหลังได้มา สี่ คนมีนาธานคอลลินจากสโต๊กจาคอบเบโดมาจากทางสคันทอปแฮร์รี่วิลเลียมมาจากเวสต์บอมแล้วก็อีธานวอลการนะครับมาจาก ทางนอริชซิตี้ส่วนมิดฟิลด์ได้ทางมาร์คเฮมมาจากแมนยูแล้วก็กองหน้าเป็นโจเวสลีย์ครับเป็นดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีมาจากฟูลแลมส่วนนักเตะที่ย้ายไปฮะก็ปล่อยตัวล็อบบี้เบดี้เบนกิฟสันไปอยู่กับนอริชแล้วก็ไบลี่พีคอกแฟเรลไปอยู่กับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์แบบยืมตัวมาที่สิงห์บลูเชลซีครับก็ได้โกสำรองมาคนหนึ่งมาคัสเบติเนลลี่ครับมาจากฟูลแลมแบบฟรีๆแล้วก็กองหน้าได้โรเมโลลูกากูมาจากอินเตอร์มิลานส่วนนักเตะที่ย้ายออกไปนะฮะที่คุณหูก็จะมีวิลลี่กาบาเยโรครับถูกปล่อยตัวออกไปฟิกาโยโทโมริไปอยู่กับเอซีมิลานแบบถาวรชาลีวิกเกตย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลบิลลี่กิมอร์ไปอยู่กับนอริชซิตี้แบบยืมตัววิกเตอร์โมเสสไปสปาร์ตักมอสโกโอลิเวียชิลูย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานแทมมี่อับราฮัมย้ายไปอยู่กับหมาป่าโรม่ามิชี่บาชูยี่ไปเบซิกตัสแบบยืมตัวแล้วก็เคนเนดีย้ายกลับไปอยู่กับฟลาเมงโกแบบยืมตัว มาที่คริสตัลพาเลซครับผู้รักษาประตูก็ได้เลมี่แมทธิวมาจากซันเดอร์แลนด์แบบฟรีๆกองหลังมี สาม ตัวมีมาร์คกูฮีครับมาจากเชลซีโจชิมแอนเดอร์สันมาจากลียงแล้วก็นาธาเนียลคายครับได้เซ็นสัญญาใหม่กับทีมอีก หนึ่ง ปีครับหลังจากที่ปีที่แล้วก็อยู่กับทีมคริสตัลพาเลซนั่นแหละแล้วก็หมดไปก็ได้ต่อนะครับผมส่วนมิดฟิลด์มี สาม คนมีจาคอบมอนเตสครับมาจากจอร์จทาวน์ยูนิเวอร์ซิตี้ไมเคิลโอลิสจากเลดดิ้งแล้วก็คอนเนอร์กาลเกอร์ไปยืมตัวมาจากเชลซีนะฮะส่วนนักเตะที่ย้ายออกไปก็จะมีเวนเฮนเนซี่ครับไปอยู่กับเบอร์ลี่แอนดรอสทาวเซนไปเอเวอร์ตันมามาดูซาโก้ไปอยู่กับมงเปริเย่แพทริกเวเนโฮไปอยู่กับกาตาลากาลาตาซาลายแกลลี่เคฮิลถูกปล่อยตัวออกไปแล้วก็เจมส์แมคคาที่ไปอยู่เซลติก มาที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับตอนนี้ได้มา สาม คนผู้รักษาประตูก็มีอาร์สเมียเบโกวิชครับย้ายมาจากบอร์นมัธแล้วก็ตัวรุก สอง คนฮะแอนดรอสทาวเซนจากคริสตัลพาเลซแล้วก็ดิมาไลเกจากเลเวอร์คูเซนส่วนนักเตะที่ย้ายไปแล้วคุ้นหูก็จะมีทีโอวาคอร์ดไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันโจโชคิงไปวัตฟอร์ดแล้วก็เบอร์นาร์ดไปชาจ้าใน ยู เอ อี มาที่ลีดยูไนเต็ดก็ตอนนี้ได้มา หก คนครับผู้รักษาประตูคนหนึ่งคริสโตเฟอร์เคลเซนย้ายมาจากเวลาเลนกากองหลังหนึ่งคนอย่างจูเนียร์ฟีโปฮะมาจากบาร์เซโลนาครับเป็นดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีเท่านั้นเอง ส่วนมิดฟิลด์ก็ได้มา สี่ คนฮะคนแรกก็คือดาวเตะวัย สิบแปด ปีอย่างอามารีมิลเลอร์ครับย้ายมาจากเบอร์มิงแฮมแจ็คเฮริสันเซ็นสัญญาถาวรมาจากแมนซิตี้ชอนแม็กเกิร์ครับมาจากวีแกนแอตเลติกแล้วก็ลุยส์เบดครับเป็นดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีย้ายมาจากเชลซีส่วนนักเตะที่ย้ายออกไปแบบคุ้นหูก็จะมีเอสยานอาริออสกี้ครับไปอยู่กับอัลอาลีแล้วก็ปาโบเฮอร์นันเดสไปคาสเตลอน มาที่จิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้นะฮะกองหลังได้มาสองคนตอนนี้ก็คือไลแอนเบอร์ทาจากเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็แกนิกเวสเตอร์การ์ดครับเหมามาจากเซาท์แฮมป์ตันเช่นกันส่วนมิดฟิลด์หนึ่งคนนั่นก็คือบูบากาลีซูมาเล่ครับมาจากลิวแล้วก็ตัวรุกก็คือแพทสันดาก้ามาจากเรดบูลซาลซ์บวกส่วนนักเตะที่ย้ายไปแบบคุ้นๆหูก็จะมีคริสเตนฟูดครับไปอยู่กับชาร์ลอตเวสมอร์แกนนี่แขวนสตั๊ดนะฮะแล้วก็ราชิดเกเซลครับไปอยู่กับเบซิกตัส มาที่หงแดงลิเวอร์พูลครับได้กองหลังมาคนเดียวนั่นก็คืออิบราฮิมาโคนาเต้ครับมาจาก อาร์ บี ไลป์ซิกนะฮะส่วนนักเตะที่ย้ายไปและคุ้นหูก็จะมีวานเนดุมครับย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงมาโกกูยิตไปอยู่กับปอร์โตแฮร์รี่วิลสันย้ายไปอยู่กับฟูลแลมแล้วก็ล่าสุดเป็นเบนเดวี่ครับไปอยู่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแบบยืมตัว มาที่แชมป์เก่าแมนซิตี้ครับก็ได้มาสองคนคนแรกโกสำรองอย่างสกอตคาสันครับได้มาจากดับบี้เคาน์ตี้แบบฟรีๆหลังจากที่ปีที่แล้วยืมตัวมานะฮะส่วนมิดฟิลด์อีกหนึ่งคนก็คือแจ็คกิลลิตครับได้มาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวที่ทุบสถิติแพงที่สุดเลยนะฮะหนึ่งร้อยล้านปอนด์ส่วนคนที่ย้ายไปแบบคุ้นหูก็จะมีกุนเอเกโรแล้วก็อิลิกาเซียครับแพ็คคู่ไปอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วก็แจ็คเฮลิสันไปอยู่กับลีดยูไนเต็ดแบบถาวร แมนยูไนเต็ดครับก็ได้มาสามคนมีโกสำรองอย่างทอมฮีตันมาจากแอสตันวิลล่ากองหลังก็คือลาเฟลวาลานย้ายมาจากทางเรอัลมาดริดแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างเจดอนซานโชครับมาจากดอร์ทมุนด์ส่วนนักเตะที่ย้ายไปและคุ้นหูก็จะมีเซเกโอโรเมโรครับโกสำรองก็ถูกปล่อยตัวไปโจเอลเปเรล่าโกสำรองเช่นกันไปอยู่กับ อาร์ เค ซี วาไวมาร์คเฮมไปอยู่กับเบอร์ลี่ไทชองไปอยู่กับเบอร์มิงแฮมแบบยืมตัวฟาคุนโดเปเยสตี้ไปอยู่กับอาราเบสแบบยืมตัวแล้วก็แอ็กเซลโตเซเบ้ไปอยู่กับแอสตันวิลล่าแบบยืมตัว มาที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับส่วนใหญ่ได้ดาวรุ่งมานะฮะกองหลังสองคนอย่างชาลีวิกเกตก็ได้มาจากเชลซีเป็นดาวรุ่งวัยสิบแปดปีและอีกคนก็เป็นเลมี่ซาเวตครับเป็นดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีจากลิเวอร์พูลนะฮะส่วนมิดฟิลด์ก็ได้โจวิลล็อกครับมาจากอาร์เซนอลแบบถาวรส่วนตัวรุกก็เป็นแคเมรอนเฟอร์กูสันครับคนนี้เป็นดาวรุ่งวัยสิบแปดปีย้ายมาจากทานเมียครับก็เป็นลูกชายของดันแคนเฟอร์กูสันนั่นเองส่วนคนที่ย้ายไปและคุ้นหูก็จะมีฟอร์ลองเลชูยูนครับไปอยู่กับอาราเบสแล้วก็โยชิโนริมูโตะย้ายกลับไปอยู่กับทางวิสเซลโกเบ มาที่อีกหนึ่งน้องใหม่อย่างนอริชซิตี้ครับได้นักเตะมาเพียบเลยครับเริ่มที่ผู้รักษาประตูมีแอนกุสกันครับมาจากทางเซาท์แฮมป์ตันกองหลังสองคนนั่นคือเบนกิฟสันจากเบอร์ลี่แล้วก็ดิมิทริสจิอานูลิสครับผมสองคนนี้จริงๆปีที่แล้วยืมตัวมานะครับผมปีนี้ก็เลยเซ็นสัญญาถาวรทั้งคู่ไปเลยนะฮะมิดฟิลด์ครับมีหกคนนั่นคือมิลอสลาชิก้าครับย้ายมาจากทางแวเดอร์เบเมนฟรินคลาครับเป็นดาวรุ่งวัยสิบแปดปีมาจากปีเตอร์โบโล บิลลี่กิมอร์ครับไปยืมตัวมาจากเชลซีปีแอร์ลีเมลูครับย้ายมาจากทางนีสครับเลียมกิฟเป็นดาวรุ่งวัยสิบแปดปีจากอิฟสวิตแล้วก็รายล่าสุดเป็นคริสตอฟโซลิสครับย้ายมาจากทาง พี เอ โอ เค นะฮะส่วนตัวรุกครับสองคนก็คือเคนนี่โคเกอร์ครับเป็นดาวรุ่งวัยสิบแปดปีมาจากเซาท์เอ็นแล้วก็จอร์จซาเจนมาจากแวเดอร์เบเมนนั่นเองส่วนนักเตะที่ย้ายไปและคุ้นหูมีเอมิเลโนบูเอนเดียครับไปอยู่กับแอสตันวิลล่าแล้วก็โจชิปเตอร์มิกมาอยู่กับทางลาเจก้าแบบยืมตัว มาที่นักบุญเซาท์แฮมป์ตันครับกองหลังได้มา สาม คนมีโรเมนเปราวครับมาจากแบรสแล้วก็อีก สอง กองหลังดาวรุ่งจากเชลซีทั้งคู่เลยมีดีเนลซิมิอูแล้วก็ตีโนลีวาเมนโตนะฮะเหมามาเลยนะฮะส่วนตัวรุก สาม คนครับมีทีโอวาคอตย้ายมาจากเอเวอร์ตันก็เซ็นสัญญาถาวรไปเลยหลังจากที่ปีที่แล้วยืมตัวมาอาร์มานโดโบรคาครับมาจากเชลซีครับเป็นดาวรุ่งวัยสิบเก้า ปีแล้วก็หนึ่งคนก็คืออดัมอาร์มสตรองย้ายมาจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์ส่วนนักเตะที่ย้ายไปแล้วก็คุ้นหูมีไลอันเบอร์ทานไปเลสเตอร์แอนกัสการไปนอริชซิตี้ มาเรโอเลเมนาไปนีส แดนนี่อิงไปแอสตันวิลล่า แล้วก็เยนิกเวสเตอร์การ์ดไปอยู่กับเลสเตอร์ มาดูกันที่สเปอร์ครับก็ได้โกมาหนึ่งคนปีแอร์ลูจิโกลินี่ครับยืมตัวมาจากอัตแลนตาแล้วก็กองหลังหนึ่งคนคริสเตียนโรเมโรย้ายมาจากอัตแลนตาเช่นกันแล้วก็อีกหนึ่งมิดฟิลด์อย่างแบรนด์กิลครับย้ายมาจากเซบียาส่วนนักเตะที่ย้ายไปและคุ้นหูก็จะมีแดนนี่โรสไปอยู่กับวัตฟอร์ดปาโลกาสเซนิก้าครับอดีตมือสองก็ถูกปล่อยตัวออกไปตามด้วยคุณฟอยครับย้ายไปอยู่กับบีริวแบบถาวรอีริกลาเมล่าไปอยู่กับเซบียาโทบี้แอนเดเวโลไปอัลดูเฮลทรอยเพลอตไปอยู่กับ เอ็ม เค ดอนแล้วก็โจฮาร์ดย้ายไปเซลติก มาถึงคิวของวัตฟอร์ดครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เอานักเตะมาโคตรเยอะเลยนะฮะเริ่มที่ผู้รักษาประตูก็ได้วินเซนต์แอนเกลินีครับมาจากเซลติกครับเป็นดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองครับกองหลังสี่คนมีแมตตี้พอลล็อกครับเป็นดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีมาจากกริมสบี้แดนนี่โรสย้ายมาจากสเปอร์แบบฟรีๆจอชโอไบอันครับก็ย้ายมาจากเซียเตอร์ซาวเดอร์ครับเป็นดาวรุ่งวัยสิบแปดปีเช่นเดียวกับเจมอริสครับมาจากเซาท์แฮมป์ตันฮะก็เป็นดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีนะฮะมิดฟิลด์สี่ตัวครับมีอิมลานลูซ่าครับมาจากน้องปีเตอร์เอเตโบครับมาจากสโต๊กซิตี้แบบยืมตัวจูลาคาก้าย้ายมาจากปาม่าแล้วก็ล่าสุดเป็นโอซานตูฟานครับย้ายมาจากเฟเนบาเช่แบบยืมตัวนะฮะส่วนตัวรุกครับเยอะมากๆครับผมก็มีด้วยกัน ห้าคนครับเริ่มกันที่คาวาโดบานะครับผมย้ายมามาจากโรชเดลครับเป็นดาวรุ่งวัยสิบแปดปีแอชลีย์เฟชเชอร์มาจากมิดเดิลสเบอร์เอมมานูเอลเดนิสมาจากคับบูธดาโปเอมบูเด้ครับมาจากเรนเจอร์ครับเป็นดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีแล้วก็โจโชคิงครับย้ายมาจากทางเอเวอร์ตันนะครับผมส่วนนักเตะที่ย้ายไปบอกเลยว่าไม่คุ้นหูเลย มาที่คุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับก็โกก็ได้ทางอัลฟาเซ่อเลโอล่าครับยืมตัวมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงมิดฟิลด์หนึ่งคนอย่างปีแอร์อีควาอีลิมบี้ครับย้ายมาจากเชลซีแล้วก็ตัวรุกสองคนอย่างเทลลี่เนเวอร์ครับย้ายมาจากเรดดิ้งแล้วก็อีกคนเป็น อาร์มสตรองโอโคเฟรกครับย้ายมาจากเซลติกนะฮะส่วนนักเตะที่ย้ายไปและคุ้นหูก็จะมีฟาเบียนบาบูเอน่าครับย้ายไปอยู่กับดินาโมมอสโกแล้วก็ฟิลิเป้แอนเดอร์สันย้ายไปอยู่กับทางลาซิโอแล้วก็มาถึงทีมสุดท้ายอย่างวูฟครับผมโกได้มาสองคนนั่นคือลูอี้มูเดนครับเป็นดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีย้ายมาจากแมนซิตี้แล้วก็มือหนึ่งคนใหม่อย่างโจเซ่ซาครับย้ายมาจากทางโอลิมเปียกอสนั่นเองส่วนกองหลังก็มีสามคนก็คือเยอร์สันมอสเควล่าครับย้ายมาจากทางอาร์เลติโกนาซิองนาวไลอันเอ็ดนูรีครับก็เซ็นสัญญาถาวรมาจากองเช่ครับหลังจากที่ยืมตัวมาในปีที่แล้วแล้วก็ตามด้วยเบเดกัสโบล่าครับเป็นดาวรุ่งวัยยี่สิบเอ็ดปีครับย้ายมาจากเฟเฮอร์วาส่วนมิดฟิลด์อีกหนึ่งคนก็ ยืมตัวมาจากบาร์เซโลนานั่นคือฟรานเชสโก ตินเก่านั่นเอง ส่วนนักเตะที่ย้ายไปและคุ้นหูก็จะมีลูเบนวาเนก้าครับไปอยู่กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ลุยปาติโซไปอยู่กับทางหมาป่าโลมา